อืม โอ้ย ถ้าชาไทยสายสุขภาพนะคะ แล้วอร่อยขนาดนี้เนี่ย แล้วแคลต่ำไม่มีน้ำตาล คุมหิวอิ่มนานแล้วก็ช่วย burn อีกขนาดนี้ไม่มีไขมันทรานส์ด้วยนะคะ แล้วซองละสามสิบเก้าคิดดูว่าโอ้โห จะหาที่ไหนได้อีก เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าสนใจเป็น partner เราเนี่ย สิบกล่องเท่านั้นยิงยาวไปกับเราได้เลย แล้วก็พูดจริงๆว่า อร่อยมากอร่อยจนไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ อยากให้ลองจริงค่ะ